สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเซลล์นะคะจะพามาอัปเดตสินค้าให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับคันแรกเลย คันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะลูกค้าใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่านะคะ ลูกค้าผ่านพรวนแล้วก็ตะแกรงกันกระแทกนะคะ คันนี้นะคะวางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานค่ะนะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะสำหรับคันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนนะคะ แล้วก็ตะแกรงกันกระแทกนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน วางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะนะคะ เป็นรถปี หกหก นะคะสำหรับคันนี้ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงค่ะ คันต่อไปค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special เหมือนกันค่ะลูกค้า ปี หกหก เหมือนกันค่ะลูกค้า แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ วางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ใบมีดเดนิน่าผ่านทวนนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คันต่อไปค่ะสำหรับคันต่อไปเลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะใบมีดเดนิน่าผ่านทวนนะคะ วางดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้ปีนะคะ หกเจ็ด ค่ะ เก้าสิบสาม ชั่วโมง ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะแวะมาชมสินค้าได้ค่ะ คันต่อไปนะคะสำหรับคันต่อไปเลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานปี หกหก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะลูกค้า ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้าวางดาวอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะนะคะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สามารถสอบถามได้ สำหรับคันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ตัว บี ค่ะลูกค้า เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงค่ะนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ วางดาวอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลย คันต่อไปค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้เลยรถปี หกสาม ค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยลูกค้า คันต่อไปค่ะ คันนี้เลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ใบมีดเดน่าผ่านพวนและโรตารี่ รถปี หกห้า ค่ะ ใช้งานอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก ชั่วโมงค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เงินสดเงินผ่อนสามารถสอบถามได้ค่ะ คันต่อไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ใช้งาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมง อุปกรณ์สามรายการเลยลูกค้าใบมีดเดดีน่าผ่านพัวและโรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆเลย คันต่อไปนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ใบมีดดีน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ คันเล็กสุดเลยลูกค้า บี ยี่สิบเจ็ด สี่ศูนย์ เอส สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะใบมีดเดนิน่านะคะ ลูกค้าผ่านพรวนตะแกรงกันกระแทกค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้านะคะ รถคูโบต้ามือสองนะคะ มีทั้งขายสดและก็ขายผ่อนนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ